เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่ มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
รถครอบครัวเข้าใหม่ 1 คันนะครับ กับเจ้า ISUZU MU-X ครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากครับ เพียงแค่ 37,000 กิโลครับ รถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลนะครับ ย้ำเลยว่ารุ่นนี้โฉมนี้มีเข้ามาไม่บ่อยนะครับ ถ้าใครมองหาอยู่วันนี้รีบมาจัดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า ISUZU MU-X ครับ รถปี 2023 เป็นรุ่น 1.9 Active เครื่องดีเซลขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เลขไมล์แท้ 37,000 กิโลครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ล้านหนึ่งเกือบล้านสองครับ แพงมาก เป็นมือสองวันนี้ผมขอขายเพียงแค่ 838,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนเนี่ยฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 16,000 บาทเองครับ ถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดนะครับ เพราะว่าคันนี้สามารถผ่อนได้ยาว84งวดนะครับ ราคานี้สภาพนี้จัดเลยครับ คันนี้นะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับผมดีไซน์ค่อนข้างสวยโฉบเฉี่ยวมากครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับโลโก้ของ ISUZU ครับ และคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดเดิมจากโรงงานครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานของศูนย์ ISUZU นะครับเป็นล้อสี silver นะครับยางคันนี้นะครับเป็นยางของ Dunlop ปี 2023 ครับ สเปคยางครับ 255/65R17 และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก LED นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยนะครับ ด้านซ้ายนะครับมาพร้อมกับโลโก้ของ MU-X ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ย้ำเลยว่าหายากมากนะครับ ด้านตรงกลางครับผมมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ และคันนี้นะครับผมโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานนะครับ ย้ำเลยว่าตัวนี้เป็นตัวสีขาวมุกรุ่น 1.9 Active ครับ พามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง 3 แถวตอนนะครับ นั่งได้ 7 คนนะครับ ย้ำเลยว่าสภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับ รถปี 2023 เลขไมล์แท้เพียงแค่ 37,000 กิโลเองนะครับ เบาะด้านหลังสุดเนี่ยสามารถพับได้นะครับ ย้ำเลยว่าใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ใครหารถกลับบ้านไปเที่ยวนะครับ ซื้อคันนี้ไปตอบโจทย์ทุกอย่างครับน็อตยึดฝากระโปรงท้ายนะครับ ไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับ และต่อมานะครับดูเลยครับรอยสลังด้านซ้ายนะครับ รอยเหล็กพับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ รถคันนี้ไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ต่อมานะครับดูด้านขวาต่อเลยครับเพื่อนๆ รอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาว รอยเหล็กพับอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานคนเดียวรักษามาก ใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้มาจัดเลยครับ พามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆ คันนี้นะครับสภาพภายในใหม่มากนะครับ ลองส่องกันเลยนะ เลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ 37,000 กิโลครับรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมาพร้อมกับ airbag 1 ใบสภาพใหม่มากครับ มาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลังครบเลยนะครับและคันนี้เป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะครับส่วนแอร์เนี่ยมาพร้อมกับแอร์ manual นะครับเพื่อนๆตัวนี้ใช้งานง่ายดีไซน์สวยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายขับสนุกครับตัวนี้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ครับเพื่อนๆและตัวเบาะคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตสวยมากสภาพใหม่กริบเลยครับพามาชมห้องโดยสารด้านหลังครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับภายในเนี่ยเป็นเบาะนั่ง3แถวตอนนะครับตัวเบาะสวยสภาพเหมือนใหม่ทรงสปอร์ตนะครับด้านบนลองส่องกันเลยนะครับมาพร้อมกับแอร์หลังคารอบคันนะครับย้ำอีกครั้งว่าใครมองหารถไปเที่ยวก่อนปีใหม่นะครับรุ่นนี้สภาพนี้ซื้อได้เลยครับเม็ดอาร์ครอบคันนะครับก็เดิมจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมานะครับลองดูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้ง2บานนะครับเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับรูกลมแบนเรียบนะครับคันนี้ย้ำเลยว่าสภาพสวยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับเม็ดอาร์คด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้ง4บานนะครับเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมาครับภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบ1.2 ล้านเป็นมือ2ขายเพียง 838,000 บาทครับซื้อสดไม่เสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล DDI นะครับ 1,900 ซีซีอัตราเร่งดีประหยัดมากครับและต่อมานะครับดูเลยครับโครงสร้างรอบคันนะครับน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในรอยเม็ดอาร์คซีลกาวอยู่ครบหมดนะครับแก้มด้านขวาแผ่นเพจของ ISUZU ครบหมดเลยนะครับรถคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานนะครับไหลไปที่แก้มด้านซ้ายซอกด้านในน็อตยึดฝาโปรงนะครับสภาพคันนี้ย้ำเลยว่าใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับเพื่อนๆดูที่ฝาโปรงด้านบนนะครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คครบหมดนะครับ 838,000 บาทราคานี้สภาพนี้ซื้อได้เลยครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า ISUZU MU-X คันนี้นะครับรถปี 2023 ครับเป็นรุ่น 1.9 Active นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 37,000 กิโลครับเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลขับเคลื่อน2ล้อนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงล้านหนึ่งปลายๆครับเกือบล้านสองเป็นมือ2วันนี้ผมขายเพียงแค่ 838,000 บาทซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนเนี่ยฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 16,000 บาทครับและคันนี้นะครับสามารถผ่อนได้ยาวแบบ4งวดเลยนะครับตัวนี้ครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับและคันนี้นะครับรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด1ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับถ้าใครชอบสนใจอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ